箸。
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารกันนะครับ เมื่อกี้เราแอบกินกันไปแล้วเดี๋ยวมาลองให้บรรยายทุกคนฟังนะครับว่ารสชาติเป็นไง อันนี้เป็นแกงกะหรี่นะครับ ทุกคนเข้มข้นรสชาติเหมือนไทยเป๊ะเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เป็นไก่ทอด เดี๋ยวกินให้ดูนะ ว่ารสชาติจะเหมือนไก่ทอดบ้านเราไหม มากินไก่ทอดนะทุกคนก็เราจะราดซอสแบบนี้นะครับ เหมือนที่ไทยเลยมาเดี๋ยวเราลองกินของน้องจิค่ะกันดีกว่านะครับมา ของน้องจิค่ะก็ตดทำไปแต่
うんうん、食べて。
ของจริงน้องจิค่ะจะเป็นข้าวมันไก่ต้มนะทุกคนมาจะมาลองกินกันดู ปิดแล้วกินไหม อร่อยทุกคนรสชาติเหมือนที่ไทยเหมือนแบบรสชาติตามร้านอาหารทั่วไปที่เมืองไทยเลยนะครับ ก็แนะนำใครที่อยากมากินนะแนะนำร้านนี้ได้เลยอยู่ในโตเกียวนะครับ
สำหรับด้านการให้บริการทางพยาธิวิทยานะครับไม่ว่าจะเป็นการ
กำลังจะมีสมาชิกใหม่นะ ฉันหมายถึงดีพอง S05 ไปดูตัวจริงกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นี้จ้า
กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนร้านอยู่ทางด้านหลังเรานะเราสั่งไปทั้งหมด2อย่างทุกคนมันตกอย่างละ1,000 เยนอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นไปคือแบบมันเยอะมากแล้วก็อร่อยมากนะทุกคนแล้วก็แนะนำนะครับตั้งอยู่ที่ตรงแถวแถวเขาเรียกว่าอะไรนะโตเกียวทาวเวอร์ทุกคนก็ขายตั้งแต่ 11 โมงนะครับจนถึงตอนบ่ายวันนึงขายแค่ 3-4 ชั่วโมงก็ขายหมดแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ที่หน้าจอหรือว่าอินสตาแกรมสามารถไปติดตามกันได้นะครับ
ありがとう。